ความเมตตาจากท่านนายกตวงนาพันธ์นะครับ ให้ใช้สถานที่ชั้นที่2นะครับ เพื่อประชุม 50 คนบอกกล่าวพี่น้องนะครับที่อยู่ว่างๆนะครับ เชิญเข้าร่วมประชุมมารับแจกของรางวัลนะครับ บัตรได้แล้วนะครับ เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนแล้วไปหย่อนที่หน้างานนะครับ แล้วผมจะนำไปจับฉลากแจกรางวัลกัน ราคาหลักพันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปชิมกาแฟฟรีเบรกฟรีนะครับ พบกับ บริษัทซิกทีนนะครับเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและทีมงานของเยี่ยมรีสอร์ทมากันนะครับวันพรุ่งนี้ บ่ายโมงตรงนะครับเรามีนัดกันที่นี่ขอบคุณนะครับ
ตบมือ เออ ตบมือ
15วันอาทิตย์ที่ 25 เวลา 12:30 ถึง 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 2 เทศบาลนะจ๊ะ
รับบัตรได้เลยครับ
แล้วบัตรนี้ที่เขาแจกให้เนี่ย
รับฟรีครับรับฟรีครับ
รางวัลด้วย
มีรางวัลจับนะครับ
หน่วยงาน มา ส่งเสริมสุขภาพ ถ้าอยากรู้ก็ถามเขาเอานี่เข้ามานี่แล้วเนี่ย
ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวตำบลงิ้วงาม วันที่ 25 สิงหาคม 2567 ขอเชิญท่านที่เคารพพบกับมหกรรมสุขภาพและสวัสดิการของบริษัทซิกทีนเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ร่วมกับเยี่ยมรีสอร์ทณห้องประชุมเทศบาลตำบลงิ้วงามชั้นที่ 2 เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ท่านที่ได้รับบัตรจากผมในวันนี้ เขียนชื่อเบอร์โทรเข้าลุ้นรางวัลฟรีทุกที่นั่ง บริษัทซิกทีนมีกาแฟสมุนไพรสำหรับท่านชายและท่านหญิงดื่มเพียงวันละ1ช้อนกาแฟเท่านั้น1ซองดื่มได้8วัน8ช้อน มั่นใจทั้งชายและหญิงต้องกาแฟมิราแมน ดังนั้นวันที่ 25 สิงหาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ท่านจะได้พบกับท่านประธานบริษัทซิกทีนเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด อย่าลืมฟรีทุกที่นั่งนำบัตรไปนั่งลุ้นรางวัลฟรี 25 สิงหาคม เวลา 13 นาฬิกาอย่าลืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายไชยวัฒน์ ปัญญาทานะครับ เป็นพี่ชายของเสี่ยเยี่ยมเยี่ยมรีสอร์ทวันนี้ขออนุญาตใช้เสียงกับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับว่า วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงตรง วันที่ 25 นะครับ ผมจะมาจัดงานที่ชั้นที่ 2 เทศบาลตำบลงิ้วงามนะครับ เพื่อมาเรื่องสุขภาพและสวัสดิการ ได้ขออนุญาตท่านนายกเทศมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมมีบัตรมา 50 ใบ ผมต้องการคนเข้างาน 50 คนเท่านั้น คนที่สนใจเรื่องสุขภาพและคนที่สนใจเรื่องสวัสดิการนะครับ และท่านสามารถนำบัตร